สวัสดีครับทุกท่าน เอฟ ซี ช่องวิไทย p.channel นะครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ เวลาเดิม สิบแปดจุดสามศูนย์ น ของทุกวันในเรื่องการเกษตรนะครับ โดยวันนี้ผมจะพามาดูวิธีการทำน้ำยาสำหรับเร่งราก และทำให้รากของเราเดินเร็วขึ้น พืชหาอาหารได้เร็วขึ้น จากยาแก้ปวดสำหรับเด็กนะครับ โดยผมจะใช้ยี่ห้อนี้นะครับเพื่อนๆ แต่จะไม่บอกว่ายี่ห้ออะไรนะครับ ในการใช้เราจะนำยาแก้ปวดสำหรับเด็กนี้นะครับ ในยาแก้ปวดสำหรับเด็กนี้นะครับ จะมียาพาราเซตามอลด้วยนะครับ ซึ่งในยาพาราเซตามอลนะครับ จะมีสารที่ช่วยให้ต้นพืชของเรานะครับ รากเดินเร็วขึ้น และหาอาหารได้เร็วขึ้นนะครับ เดี๋ยวตามมาดูวิธีการทำกันเลยครับ โดยส่วนผสมในวันนี้จะมีนะครับ ยาพารานี้นะครับ หรือว่ายาแก้ปวดสำหรับเด็กนี้นะครับ ในยาแก้ปวดจะมียาพารา ซึ่งในยาพาราจะมีสารซาลิไซลิกนะครับ ซึ่งทำให้ต้นพืชของเราหาอาหารได้เร็วขึ้น รากเดินได้เร็วขึ้น และพืชเจริญเติบโตนะครับ โดยเราจะใช้ยาพาราหรือว่ายาแก้ปวดสำหรับเด็กนี้นะครับจำนวน นี่นะครับ ไปขอเด็กที่บ้านมาเลยนะครับ จำนวนหนึ่งฝาครับ เราจะใช้ไม่เยอะนะครับจำนวนหนึ่งฝาเท่านั้นต่อน้ำสิบลิตรครับ คนให้เข้ากัน และหลังจากนั้นเราจะใช้ตัวช่วยซึ่งเป็นเครื่องดื่มชูกำลัง ในเครื่องดื่มชูกำลังนี้จะมีวิตามินต่างๆที่จำเป็นต่อต้นพืชของเรานะครับ แล้วยังช่วยเร่งรากทำให้ต้นพืชของเราเจริญเติบโตอีกเช่นกัน เราจะใช้จำนวนหนึ่งฝาเหมือนกันนะครับ แล้วจากแล้วหลังจากนั้นนะครับ เราจะคนให้เข้ากัน ในยาพารานะครับ มีสารซาลิไซลิกนะครับ ที่จำเป็นต่อต้นพืชของเราแน่นอน และในเครื่องดื่มชูกำลังก็ยังมีวิตามินต่างๆ ที่จำเป็นต่อต้นพืชของเราทำให้ต้นพืชของเรา ทำให้รากแข็งแรงขึ้น เดินเร็วขึ้น และพืชหาอาหารได้เร็วขึ้น พืชก็จะเจริญเติบโต และติดดอกออกผลเร็วขึ้นนะครับ ตามไปดูวิธีการลดรากกันเลยครับ โอ้โหเพื่อนๆดูลูกมะนาวลูกนี้ครับ ลูกใหญ่มากเลยเมื่อเราใช้ ยาพาราหรือว่า ยาแอสไพรินนะครับของเด็กนะครับในการลดลาดร่วมกับเครื่องดื่มชูกำลังดูครับลูกใหญ่มากเลยสำหรับมะนาวต้นนี้นะครับและผมก็ได้ทำการตอนเพื่อทำการขยายพันธุ์แล้วนะครับแล้วก็ลูกนี้เพื่อนๆดูที่มือผมนี่ครับลูกใหญ่มากๆเลยนะครับอีกลูกหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาทำการลดลาดอีกนะครับทำการลดลาดไปด้วยยาพาราหรือยาแก้ปวดสำหรับเด็กเลยครับต้นพืชของเราก็จะเจริญงอกงามติดดอกและออกผลจำนวนมากครับ เพื่อนๆเห็นต้นมะนาวต้นนี้ไหมครับติดดอกออกผลจำนวนมากเลยนะครับ โดยการใช้ยาพาราหรือยาแก้ปวดสำหรับเด็กและเครื่องดื่มชูกำลังลดลาดทุกวันเลยนะครับเพื่อนๆไม่เป็นอันตรายและติดดอกออกผลจำนวนมากครับ สำหรับต้นมะนาวที่ยังไม่ติดดอกออกผลเราก็ใช้ยาแก้ปวดสำหรับเด็กและเครื่องดื่มชูกำลังนะครับลดลาดไปเลยครับเดี๋ยวต้นมะนาวต้นนี้ก็จะติดดอกออกผลงามๆให้เราได้รับประทานนะครับ สำหรับต้นมะนาวที่สมบูรณ์และติดดอกออกผลจำนวนมากที่ผมได้ทำการตอนไว้นี่นะครับเราเอายาแก้ปวดสำหรับเด็กลดลาดไปเลยครับ เจริญเติบโตและติดผลอีกมากมาย ในยาพาราซึ่งมีสารซาลิไซติกและในเครื่องดื่มชูกำลังมีวิตามินต่างๆนะครับในการลดลาดต้นพืชเราจะลดลาดต้นพืชได้ทุกวันหรือว่าถ้าเพื่อนๆไม่มีเวลานะครับก็ลดลาดอาทิตย์ละหนึ่งครั้งก็พอครับต้นพืชอะไรก็ได้นะครับ ที่เราจะกินได้หรือเป็นไม้ดอกไม้ประดับได้ทั้งหมดเลยครับ ต้นพืชที่งามๆเราก็สามารถลดลาดไปได้ด้วยนะครับต้นใบคูนะครับเนี่ยกินได้นะครับเนี่ยใบอ่อนๆก็กินได้แล้วนะครับแล้วก็ต้นดูนะครับ เนี่ยเต็มเลยครับต้นไม้ที่งามๆลดลาดไปเลยครับ ทำให้ต้นพืชของเราเจริญเติบโตเร็วขึ้นครับ และถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยอย่างไรฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ ครับเพื่อนๆมาดูบวบลูกใหญ่ๆนี่นะครับใหญ่ขนาดไหนครับเดี๋ยวผมวัดให้ดูแขนประมาณศอกนึงนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวอีลูกนี้จะต้องเอาไว้ทำพันธุ์นะครับเพราะเริ่มแก่แล้วครับเนี่ย ในการใช้ยาพาราที่มีสารซาลิไซลิกนะครับและเครื่องดื่มชูกำลังที่ช่วยในการเร่งรากทั้งสองตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นยาพาราของเด็กนะครับแล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังนะครับในคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องวิไทย p.channel ด้วยนะครับทางช่องจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆให้เพื่อนได้รับชมและรับฟังต่อไปนะครับขอบคุณมากครับจากวิไทย p.channel ครับผมลดลาดไปให้หมดเลยครับ